ที่ห้องประชุมโรงเรียนหลวงพ่อเพชรวิทยาวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยพระราชสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระเมธีธรรมประนาถเจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตรและคณะกรรมการหน่วยราชการร่วมประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานนมัสการหลวงพ่อเพชรและสมโภชเมืองพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรภายในงานมีกิจกรรมไฮไลท์ที่น่าสนใจเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมมีพิธีบวงสรวงบูชาองค์หลวงพ่อเพชรและพิธีเสี่ยงทายดวงเมืองพิจิตรพิธีถวายพานบัวเปิดลานบุญให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญต่างๆเช่นบูชาไข่มงคลและชมความยิ่งใหญ่อลังการของประเพณีไหลเรือไฟและพิธีประทีปนาวาบูชาหลวงพ่อเพชรชมเดินแบบผ้าพื้นเมืองพิจิตรแม่น้ำน่านหน้าวัดท่าหลวงนอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงบนเวทีกลางน้ำโดยมีศิลปินดารานักร้องชื่อดังการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดพิจิตรและการออกร้านของสินค้านานาชนิดทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวเพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามและส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองพิจิตรสำหรับการจัดงานดังกล่าวนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เน้นย้ำถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยได้กำชับให้คณะกรรมการผู้จัดงานตั้งจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าออกทุกจุดปฏิบัติงานด้วยความเข้มงวดพร้อมขอความร่วมมือประชาชนที่มาเที่ยวงานสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน